สวัสดีค่ะ วันนี้กิ๊กจะพาทุกคนมานั่งรถนะคะ จากตัวเมืองนะคะ จากตัวเมืองเชียงใหม่ไปแม่กำปองกันค่ะทุกคน และนี่เลยก็คือจะเป็นสถานีที่เรามาขึ้นนะคะ จะเป็นตรงตลาดวโรรสนะคะ ทุกคน อันนี้เขาก็จะมีสองสถานีให้เราเลือกขึ้นนะคะสำหรับที่นี่เขาก็จะมีที่ฝากกระเป๋าด้วยนะคะ ทุกคนแล้วก็เป็นห้องแอร์ด้วย อันนี้ก็จะเป็นสภาพบรรยากาศในรถนะคะ ทุกคนก็จะเป็นรถตู้นะพอมาถึงแม่กำปองเขาก็จะมาจอดให้เราลงตรงนี้เลยค่ะ ทุกคนจะเป็นสถานีที่รวมทุกอย่างเลยนะคะ ทุกคนจะเป็นสถานีรถตู้รถโดยสารนะคะ ทุกคนที่จะขึ้นไปแม่กำปองนะคะ อันนี้เราก็มาถึงที่พักแล้วค่ะทุกคนสำหรับวันนี้เราจองที่พักมานะคะ ก็จะมีรถของที่พักนะคะมารับเราที่สถานีนะคะ พามาส่งที่ที่พักเลยค่ะทุกคนนี่ขอบอกว่าที่พักดีมากทุกคน ใกล้กับลำธารนะคะ ทุกคนฟังเสียงลำธารคือแบบสดชื่นมากทุกคนแล้วก็หลังหนึ่งก็จะมีสองห้องนะคะ ทุกคนนี่พามาดูเลยเห็นไหมลำธารจะอยู่ตรงข้างหลังตรงนี้นะคะ ทุกคนนอนฟังเสียงลำธารแบบสดชื่นมากทุกคนขอบอกว่าฮีลใจมากเลยค่ะ ใครมาอย่าลืมแวะมาพักกันนะ